บริษัทโกลเด้นแฟมิลี่จำกัด จัดสัมมนาเปิดศูนย์กระจายสินค้า และลูกทีมใหม่ของดีเจรุ่งระดามีพลัง พร้อมทั้งเปิดตัวสินค้าที่น่าสนใจหลายกลุ่มของบริษัท ณ ห้องประชุมโรงแรม YSW ตำบลโคกกระเทียม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมโรงแรม YSW โคกกระเทียม นายสยามรัตนศิลปิน ประธานบริษัทโกลเด้นแฟมิลี่จำกัด ซึ่งเปิดดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว พร้อมทั้งคุณสุภัตรารัตนศิลปิน กรรมการผู้จัดการและผู้อำนวยการฝ่ายตลาด บริษัทโกลเด้นแฟมิลี่จำกัด นำทัพพาแม่ทีมบุกตลาดลพบุรี สระบุรี จัดเวทีแถลงและเปิดตัวสินค้าและลูกทีมใหม่ พร้อมทั้งสินค้าใหม่ๆ ในจังหวัดลพบุรี ห้า กลุ่ม ซึ่งมีกลุ่มเครื่องสำอางและความงาม กลุ่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กลุ่มของใช้ในชีวิตประจำวัน กลุ่มเครื่องชงดื่ม กลุ่มปุ๋ยยาการเกษตร โดยทั้งสองท่านมีความปรารถนาดี และมีความมุ่งมั่นสูงอย่างแรงกล้า ที่จะให้ประชาชนทุกคนในจังหวัดลพบุรี และพื้นที่ใกล้เคียงมีสุขภาพที่ดี มีรายได้ภายใต้การทำงานอย่างมีระบบ ซึ่งจะช่วยให้คุณภาพชีวิตทุกคนดีขึ้น และมีสุขภาพที่ดี มีงานทำที่ดี และมีสังคมที่ดี ความมุ่งหวังจะสำเร็จไปไม่ได้ ถ้าไม่มีทีมงานสานต่อ ซึ่งในจังหวัดลพบุรีนั้น ทีมงานของ Golden Family ภายใต้การนำทีมของดีเจรุ่งระดามีพลัง ทีมงานที่มีความสามารถขยัน อดทน และซื่อสัตย์ จะนำพาทุกท่านที่จะร่วมธุรกิจให้สำเร็จ สมความมุ่งหมายไปด้วยกัน อย่างที่หวังและตั้งใจ มีคุณภาพดี มีรายได้ไร้ขีดจำกัด และในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณแพทจิรดา นางเอกภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบมาเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัท Golden Family จำกัด ร่วมกับดีเจรุ่งระดาอีกหนึ่งพลัง สนใจติดต่อสอบถามดีเจรุ่งระดามีพลังได้ที่ ศูนย์ หก สอง เก้า สาม เก้า ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง หรือดีเจแตงล้าน โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก สอง หก ห้า ห้า ศูนย์ ได้ทุกเวลาภาพข่าวสุรเดชแก้วไพรบรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ แต่งล้านพิธีกรภาคสนาม ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียล ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษา ณเดชน์ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับท่านประธานบริษัท Golden Family นะคะวันนี้ท่านประธานมาทำอะไรที่นี่เดี๋ยวเรามาฟังจากปากท่านประธานนะคะว่าบริษัท Golden Family นั้นมีสินค้าอะไรให้กับพวกเราชาวลพบุรีบ้างสวัสดีค่ะท่านประธานค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ผมสยามนะครับ นามสกุลรัตนศิลปิน เป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัท Golden Family จำกัด ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากเพื่อนสมาชิกชาวลพบุรีนะครับโดยคลังสินค้าของเรานะครับแล้วก็ท่านผู้นำหลายๆท่านศูนย์จำหน่ายก็อยู่ในเขตลพบุรีนะครับ ก็ให้เกียรติกับบริษัทมาเปิด โอกาสทางธุรกิจให้กับเพื่อนสมาชิกของเราได้รับทราบเกี่ยวกับข้อมูลด้านเรื่องสินค้านะครับ ว่าดีแบบไหนแล้วก็ทำรายได้ได้ด้วยนะครับ
สินค้ามีอะไรบ้างคะท่านประธานคะ
สินค้าของเรามีอยู่ประมาณห้ากลุ่มนะตอนนี้ก็จะมีกลุ่มสุขภาพนะครับแล้วก็พวกเครื่องสำอางนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องชงดื่มนะครับ ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางดีเจรุ่งรดาซึ่งเป็นคลังสินค้าของบริษัทนะครับ ให้บริษัทมาเปิดประชุมณโรงแรม วาย เอส ดับเบิลยู นะครับ
ค่ะเป็นโรงแรมใหม่ค่ะ
โรงแรมใหม่ครับผมก็ดีใจนะครับก็ขอเชิญชาวลพบุรีนะครับถ้าท่านสนใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือความงามนะครับก็ติดต่อดีเจรุ่งรดานะครับหรือดีเจแตงร้านได้เลยนะครับนะครับก็เดี๋ยวขอ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ให้ดีเจรุ่งรดาพูดหน่อยครับ
เชิญดีเจรุ่งรดาสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดีเจรุ่งรดาค่ะ เป็นคลังสินค้านะคะ ที่จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็จากการที่ตัวเองใช้ดีบอกต่อ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดียอดเยี่ยมเลย เพราะว่าคนป่วยนะคะ คนที่ถึงขนาดบางท่านเดินไม่ได้พิการนะ พอทานสมุนไพรแล้วเขา
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
เดินเหินดีขึ้น จึงเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากที่จะไปบอกเรื่องดีๆ ให้กับคนลพบุรี ชาวลพบุรีทุกท่าน ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็มีรายได้ค่ะ
ค่ะ อยากจะทราบว่าถ้าท่านผู้ชมนะคะ ต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีจะติดต่อดีเจรุ่งรดาได้อย่างไรคะ
ค่ะ ก็โทรไปนะคะ ศูนย์หกสอง เก้าสามเก้า ศูนย์ห้าหกหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ ซึ่งดีเจรุ่งรดาเป็นคลังสินค้าของจังหวัดลพบุรีของบริษัท Golden Family ถูกต้องไหมคะท่านประธาน
ถูกต้อง
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะคะ วันนี้เรามีบริษัทดีๆแบบนี้มาอยู่ในจังหวัดลพบุรีเราแล้วนะคะ อยากจะเชิญชวนชาวลพบุรีนะคะ มาร่วมกันสุขภาพดีไปกับเราดีไหมคะท่านประธานแล้วก็อย่างดีเจตังร้านนี่สวยได้ไหมคะ
ครับ ดีครับใช่ครับ สวยได้สิครับนะนะครับดีเจพูดเก่งด้วย
สวยได้นะคะมีกลุ่มดูแล
จ้ะ
ความสวยจากภายนอกนะคะ
ความสวยความงามด้วยใช่ครับ
แล้วก็ภายในด้วยนะคะ
ครับ
เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยค่ะ ถ้าท่านใดที่ต้องการที่จะมีรายได้ด้วย
ครับ
แล้วก็มีความสวยความงาม แล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ ติดต่อดีเจรุ่งรดาหรือติดต่อดีเจแตงร้านก็ได้ค่ะ
ค่ะ ยินดีรับใช้ทุกท่านเลยค่
ครับ
นะวันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานสยามรัตนศิลปิน
ะ
ท่านประธานบริษัท Golden Family แล้วก็ท่านผู้นำสูงสุดของจังหวัดลพบุรี ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณค่ะ
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ ออกอากาศทางช่องหนึ่งลพบุรี เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้